น่าจะพอสำหรับตอนนี้แล้วละมั้ง ฉันหมายถึงฉันคงประมาทไปเอง แต่ ฉันไม่คิดว่าเขาจะเห็นฉันแบบนั้น มันก็น่าอายนิดหน่อย เดี๋ยวนะ แล้วเอายังไงต่อล่ะ จะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวในแบบนี้มัน ไม่ เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมากวนตอนนี้นะ สิ่งที่ฉันต้องทำคืออยู่ที่นี่ และเฝ้าดูมาซาชิจนกว่าเขาจะตื่น ดูเหมือนว่าไม่มีมอนสเตอร์แข็งแกร่งอยู่แถวนี้เลย คงจะดี ตราบใดที่ฉันไม่ปล่อยเขาออกไปจาก เดี๋ยว บ้าเอ้ย นี่มันแย่มาก หากฉันละสายตาจากเขาแล้วก็ฉันคงไม่มีทางหาเขาเจออีกแน่ หยุดนะ เอาเขาคืนมา ถ้าฉันไม่ทำอะไรบางอย่าง ฉันจะ Start Rising Wind สะกดคำไม่ออกครับ ฉันทำได้ ดีใจจังที่ฉันยังไม่ตาย แต่ฉันอยู่ไหนน่ะ โอ้ย คุณพ่อ คุณแม่ ผมคิดว่านี่คือจุดจบของผมแล้ว ฉันฆ่าเขา โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับในตอนนี้ มันสั้นมากกับเรื่องนี้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ